กรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะ รัฐบาลเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันชมนิทรรศการพระผู้สร้างรอยยิ้ม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา SIAM บรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดนิทรรศการพระผู้สร้างรอยยิ้มเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระจริยวัตรอันงดงามและพระปรีชาสามารถรวมทั้งพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยประชาชนทั้งประเทศเพื่อนบ้านและอาเซียนที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเป็นแห่งแรกในวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้ที่ศูนย์การค้า SIAM Paragon และต่อเนื่องไปยังทั่วทุกภูมิภาคของประเทศสำหรับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระผู้สร้างรอยยิ้มนั้นแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเป็นการจัดแสดงพระปรีชาสามารถตกแต่งพื้นที่ด้วยการ์ตูนลายฝีพระหัตถ์หนังสือพระราชนิพนธ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์จุดลงนามถวายพระพรและการจำหน่ายสินค้าจากร้านภูฟ้าส่วนจุดที่สองจัดแสดงพระฉายาลักษณ์ที่แสดงถึงพระจริยวัตรอันงดงามและส่วนที่สามจัดแสดงเรื่องราวพระราชกรณียกิจพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรปวงชนชาวไทย